อ๋อ สวัสดีครับ นี่หลับมาจากไหนนี่หลับมาจากไหนนี่หลับมาจากไหนน้อง
อะไรครับ
หลับคนมาจากไหนนี่
จากหัวบ้านครับ
จากหัวบ้านเลยถึงไงดีก็ก็ไปในราชเหรอ
ครับ
อ๋อถึงนี่วิ่งวันละกี่เที่ยวนี่
ไล่เดียวเลยครับ
ไล่เที่ยวถึงบริการเรือนี่
แล้วแต่ก็ให้ครับ
แต่ก็ให้นะบริการนะจาก อ่าจากนี่เข้าไปข้างในโน้นนะครับไปข้างในเป็นเรือบริการของจิตอาสาอ่านี่น้องก็ บริการเจ้ากอใหญ่นะครับเจ้ากอใหญ่ที่จะ ไปยังตลาดอ่าไปยังตลาดข้างในโน้นนะครับเพราะว่า ตรงนี้น้ำสูงอ่าน้ำสูงไม่สามารถที่จะไปได้นะครับก็ใช้เรือ อ่าใช้เรือบริการของของจิตอาสาของ น้องคนในชุมชนนี่เองนะครับที่เขาเป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่รับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ อ่าตอนนี้ชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งก็ได้ย้าย อ่าจาก ตลาดทุ่งบัว อ่ามาใกล้ของบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก็คือทางไปกอใหญ่นะครับไปกอใหญ่ตอนนี้น้ำ อ่าเส้นไส้ลักตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะ ขับรถไปได้นะครับไม่สามารถขับรถไปได้แล้วก็ต้องใช้จิตอาสานี่น้องนี่ทำเริ่มทำตั้งแต่กี่โมงนี่น้อง
ตำเด็กว่ายาวครับ
แต่ว่าเช้านะหลับสงอยู่แบบนี้นะ
ครับ ครับ
อืมรู้สึกเป็นปือบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยพอสมควรนะ
เนี่ยพอสมควรถึงรู้สึกรู้สึกภูมิใจเป็นปือบางที่เห็นได้ได้ช่วยเหลือคนแหล่นี้
ก็รู้สึกภูมิใจอ่ะที่ได้ช่วย น้ำท่วมนี่
อ่า ซึ่งน้องเรียนอยู่ที่ไหนนี่
เรียนก็ได้ทิ้นครับ
นี่ก็ได้ทิ้นนะครับอ่านะครับนี่ก็เป็นจิตอาสา เป็นเป็นน้องๆนักเรียนนะครับอ่าแล้วก็ได้เป็นจิตอาสาที่พยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับว่า ในการสัญจรนี่ครับเดินไม่ได้นะครับเพราะน้ำน้ำที่จะไปตลาดทุ่งบัวซึ่งเป็น อ่าเป็นสถานที่สำหรับจับจ่ายสื่ออาหารนั่นเองนะครับเพราะว่าที่ตลาดทุ่งบัวนั้นเป็นแหล่งอาหารของชุมชนในตำบลกอใหญ่นะครับ แม่ค้าส่วนหนึ่งก็ได้มาตั้งร้านค้าอยู่ที่นี้นะครับ แล้วก็ตลาดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นก็ตามนะครับยังอยู่ข้างด้านนอกโน่นอยู่เพราะฉะนั้นคนที่จะเดินไปเนี่ยก็จะมีกลุ่ม น้องๆนะครับเขาจะเป็นจิตอาสาหนึ่งที่มาช่วยลำเลียงนะครับลำเลียงผู้คน ไป จับจ่ายสื่อของมา